ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาสัมภาษณ์สาวพาครับพี่น้องครับ ว่าจังไดสาวพาได้พากย์ละบ่เสียงนั่น
ยังบ่ทันถึงตอนสาวพาเลย
เอายังบ่ฮอดตอนสาวพาผู้ใดพากย์ไว้เมื่อวาน
ผู้ใดพากย์ไว้บ่รู้เด้
เอาเมื่อวานกับหมอลำจันหอมเด้พากย์ไว้
หมอลำจันหอมพากย์แล้ว
เออกับอัน
แล้ว
ชายเป่าหั่นเด้พากย์เมื่อวานนี่
สิมีตอนของสาวพาอยู่โหดขนาดเลยเขาว่านะ
แม่นบ่
ตอนต่อไปนี่ สาวพาสิโหดขนาดทั้งไห้ทั้งฮ้องทั้งหยังโอ้ยบ่รู้สิรอดบ่เด้อ
โอ้รอดอยู่ดอก หายาอมมาอมไว้
รอดบ่ล่ะ
ครับพี่น้องครับ สาวพากินข้าวแล้วบ่นี่
สาวพา ยังบ่ทันกินข้าวจ้า
ยังบ่ทันกินข้าวอยู่เบิ่งหนังอีหยังเดี๋ยวนี้
สาวพาเล่นติ๊กต็อกอยู่
โอ้โทโทมีเล่นติ๊กต็อกครับพี่น้องครับ
เหลือเฮาสองคนนี่บ่ศัตรูแห่งนี้นี่
สตูแห่งนี้เหลือเฮาอยู่สี่คน
มีไผอีก
มีสาวกุหลาบ มีพ่อใหญ่ฮีโน่
ซ้ำนี่
เออ
โอ้
ชายเป่ากับชายเอ็นไปกินข้าวอยู่กำลังสิเข้ามา
ก็ย้อนบ่มีหม่องถ่ายเนาะ
เออ มีหม่องถ่าย ถ่ายสาวพาสัมภาษณ์สาวพาซะก่อนครับพี่น้องครับ
สาวพาหยุดงานไปโดน
หยุดงานไปโดนไปไสมา
สาวพาป่วยค่ะ
โอ้ ฉันพอเห็นอันนอนอยู่โรงพยาบาลเนาะ
เป็นไข้หวัดน้อย เป็นไข้หวัดใหญ่
ว้าย บ่แม่นสิติดกันบ่ <laughs> อย่าว่า
เซานี่ล่ะ หาก็หายดี สาวพาก็เลยมา แต่บ่ทันได้พากย์หยังอยู่ เพราะว่าคาแต่ป่วยอยู่
โอ้ เอา กำลังสิเซาเนาะ โอ้ โอ้ เซาแล้วแม่นบ่
เซาแล้ว
โอ้ นึกว่ามันกำลังสิเซา เซาแล้ว เซาแล้ว
แม่น
เออ เห็นเพิ่นโพสต์ลงเฟซอยู่ เห็นอันนอนอยู่เทิงเตียงคนไข้พุ้น
แม่น
โอ้ พี่น้อง เอา เป็นกำลังแรงใจให้สาวพาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปเยี่ยมสาวพาเลยเนาะ พ่อใหญ่สา
โอ้ย บ่ฮู้ข่าวคาวเนาะ สิไปเยี่ยมจังได๋
เห็นโพสต์อยู่ คือบ่ไปเยี่ยมสาวพาแหน่
โอ้ย เห็นก็ตอนออกมาแล้วพอแฮงเลย เห็นแต่ไปกินตำบักหุ่งเสยอยู่
โอ้ย
โอ้ย เนาะ จะไปให้เยี่ยมตอนใด เห็นตอนออกมากินตำบักหุ่งพอแฮงล่ะ
ตำบักหุ่งบ่ โอเค บ๊ายบาย
อ้าว ครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้สาวพาเด้อพี่น้องเด้อ บทต่อไปเนี่ย โอ้ย โหดอีหลี
โหดนะ
ครับ ใส่เสียงเทิงฮ้องเทิงไห้บาดนี้
มีหลายอารมณ์มาก
หลายอารมณ์ขนาดครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ น้องครับ เสือเล็กรายงานตัวครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ ต่อไปนี่ล่ะพี่น้องแฮงสิโหดไปหน้า มื้อนี้เสือเล็กแวะมาพากย์เสียงบ่ครับ หรือจังใด
แม่นครับผม แม่นครับผม
โอ้
มีคิวครับ มีคิวแล้ว
บ่ ได้คิวแล้วบ่นี่
ครับ ได้คิวแล้ว บท
ปาดทิโธ
ได้ยินข่าวว่าบทโหดนะครับ แต่บ่รู้สิโหดส่ำใด
เฮ้ย นะครับ พี่น้องถ้าติดตามเด้อ พี่น้องก็ถ่าอยู่เด้อ เดี๋ยวนี้หดห้วยอยู่ผู้ใดก็ได้
แม่นบ่ครับ
เออ โดนเด้ เพราะว่ามัน โอ้ ส่วนสิต่อเรื่องเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
ถึงติดภารกิจแด่ล่ะครับผม
โอ้ เพิ่นฮอดก็เดินทางมาแต่ทางเหนือพุ้นเด้พี่น้อง
แม่นครับ
ไปเที่ยวทางเหนือมา ปาดทิโธ แม่นครับ บ่ธรรมดาเด้เสือเล็ก ครับ สงสัยสิไปหาเหล็กไหลอยู่ทางเหนือพุ้น เสือเหล็กสมชื่อเด้ครับ
รายการอยู่ครับ รายการอยู่
ครับ โอ้ เพิ่นสิมาพากย์บทโหดเนาะ
แม่นครับผม
เอา ถ้าติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
ฝากไว้นำครับ เสือเหล็กครับ นี่ล่ะ คนหล่อๆ นี่ล่ะ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณหลายๆ
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ฝากติดตามด้วย เสือเหล็กมาแล้วครับ มารายงานตัวแล้วครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย คนหล่อ
ได้
พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ สาวราตรีกินหยังครับนี่
มื้อนี้ข่อยมากินของดิบตั๊ว
ว้าย เป็นตาย้านแท้ อุ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง สาวราตรีกินหยัง
ภูมิใจนำเสนอค่ะ
แครอท
ปาด แครอท โอ้ ของดิบนี่คือแครอท
แม่น
โอ้ยเนาะ อันนั้นมันซี้นตัวนั้น ซี้นปลาอีหยังนี่
ซี้นเนื้องัวเด้อหั่น
บ่
เนื้องัว
อย่าว่าเถาะ เนื้องัวอีหลีบ่
บ่
ฮะ
อันนี้
สีมัน
เนื้องัวหรือหยัง
ปลาทูน่า
เออ ปลาทูน่า
อันนั้นน่ะปลาแซลมอน
บ่แม่น อันของสาวกุหลาบนี่ปลาทูหลัง
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง
เจ้าต้องจิ้มฉ่ำๆ
แซ่บ
จิ้มหลายๆ
โอ้ ต้องจิ้มฉ่ำๆ แล้วเฮาก็ใส่วาซาบิหลายๆ
แล้วก็สิเค็ม
นี่ยังสิให้เบิ่ง
แซ่บพุ้นน่ะ อ่ำ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู
ของสาวกุหลาบแม่นบ่
ฮะ
ลักกินของมัน
โอ้ ลักกินของพ่อใหญ่ฮิโน่ มีชื่อพ่อใหญ่ฮิโน่อยู่นี่ โอ้
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาแครอทอันเอามาไปยายๆ ไว้มันก็สุกคือกัน
บ่เป็นหยัง เราจังไง เอาแครอทให้เรากิน
แต่ว่าของพ่อใหญ่สาอัน ของพ่อใหญ่สาเป็นอันนั้นพี่น้อง
เซเว่น
ราดหน้า <laughs> เป็นตาฮ้อนคือหยังนี่ ราดหน้าคือสิฮ้อนคัก
ราดหน้าสิ
ราดหน้าเลย
มื้อหน้าก็กินราดหลัง
เสือเล็กพ่อใหญ่ฮิโน่กำลังปรึกษางานกันอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็บ่าวเป่าครับ
เสือเล็กใกล้จะได้ยิงปืนแล้วพี่น้อง
ใกล้จะได้ยิงปืนอีกแล้วนะครับ
แล้วว่าขอยิงปืนแหน่จักนัดหนึ่งว่าซั่นแล้วว่า
แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ
จิ้มแล้วพ่อใหญ่ฮิโน่แล้วสิถามหาว่ามันเหี่ยไปใส่สองสามชิ้น
ครับ
เอาพี่ดูซิมปลาทูน่า
ปลาทูน่า
ของสาวกุหลาบปลาทูหลัง
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ คือซี้นบ่
คล้ายๆ เนาะ มันออกสีแดงๆ
มันคนบ่กินดิบคือ
โอ้โห
พากัน เขาบ่กินดิบเด้
พากันกินดิบ บ่เป็นพยาธิบ่เหรอ สิบ่เป็นพยาธิบ่เนี่ย โอ้ ย้านเป็นพยาธิ
การกินปลาทูน่าครั้งแรกของสาวกุหลาบ
บ่ อันนี้เทื่อแรกบ่
บ่ เขาบ่กินดิบเด้
โอ้ บ่ โอ้ ก็เลยอันนี้ลองกินดิบเบิ่ง
คันเอาไปต้ม
เพราะว่าปลาทะเลเนี่ยเขาเจ้าว่ามันบ่มีพยาธิ ลองเบิ่งดู
เพราะว่ามันอยู่ปลาน้ำเค็ม มันน้ำจืด
โอ้ย คาบวาซาบิเข้าไปพี่น้อง
ทูน่ามันเป็นรสจืดกว่าเนาะ จืดกว่าแซลมอน
บ่ แซลมอนมันมันโพด
แซลมอนมันจะเป็นออกหวาน
มันมันเด้
บอกกันซิมอีกจักคำกัน
น่ะๆๆๆ <laughs> เอาพี่น้อง ลาไปด้วยปลานี่พี่น้อง
ซิมของเราอีกจัก
ปลาทูน่า แล้วก็ปลาทูหลังของสาวกุหลาบ
ของมันยังเห็นของแต่มันรักกินของเรา
ของรักกินครับ แต่พี่น้องกินข้าวกันก่อนครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ
แล้วจั่งใดบัดนี้
โอ้ พากย์ได้เลยพี่น้อง พากย์คำเดียวได้เลย
เอา
บ่ธรรมดา
ใครอยู่มีแต่คำสั้นๆ มันมีแต่คำสั้นๆเด้ ด้นเอาครับ ด้นเอาสดๆ เลยตอนนี้
มื้อนี้ชายเป่าบันทึกเสียงครับพี่น้อง
มายิงกูโลด
ชายเป่าบันทึกเสียงได้มื้อนี้ สวัสดีครับ
อ้าว
อ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
บ่บัดนี้ โอ้ แล้วเจ้าเป็นหยังอยู่บ่บัดนี้
โอ้ แล้วเจ้าเป็นหยังอยู่บ่บัดนี้ โดนๆ เสือเหล็กได้เข้ามาก็ขัดๆ ข้องๆ อยู่ครับ
ของโปรดิวเซอร์
กำลังบิวอารมณ์แล้วก็
โอ้ แล้วเจ้าเป็นหยัง
โปรดิวเซอร์เป่าก็คิดด้นสดเอาเลยครับ
เอา ตอนนี้ โอ้ มันแล้วกันครับ โอ้
โอ้
แล้วเจ้าเป็นหยังอยู่บ่
แล้วเจ้าเป็นหยังอยู่บ่
บ้า คือคล่องแท้เสือเหล็ก โอ้ บ่ธรรมดาเด้ แสดงว่าซ้อมมาดีเด้นี่
ซ้อมมาดีครับ
อ๋อ สุดยอด
ได้ยินข่าวว่าสิพ่อใหญ่ฮีโน่เอิ้นเข้ามาแล้วหัวใจเต้นตุบๆ อยู่ครับ
เว้ย
สิได้เข้ามาพากย์หนังกันนะครับผม โอ้ แล้วเจ้าเป็นหยังอยู่บ่ ได้ยินข่าวว่าซีนนี้
เป็นจังใดซั่น
เสือเหล็กสิได้ยิงปืนบ่หรือจังใดนี่ล่ะครับ
โอ้โตโต บ่ธรรมดาจนโหดตัวนี้
โปรดิวเซอร์เป่าก็ถามหาอันเหลาเหล็กอยู่ครับ ค่ายิงปืนว่าซั่น
ว้าย
ได้ยิงเทื่อหนึ่งกะเหลาเหล็ก เทื่อหนึ่ง
โอ้ โอ้ โหดแท้ นอกอีกห้องหนึ่งพี่น้องทางนอก
ถามหยังก็คือเบิ่งแหน่แม่
สาวกุหลาบ ผู้สวยเล่
อันถามหั่นว่า
สาวผ้าครับ
แล้วเจ้าเป็นหยังอยู่บ่
อีกห้องหนึ่งครับพี่น้อง
เป็นจังใดซั่น
ยังมีผู้ใหญ่บุญเลี้ยงยังกวนตีนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอาอย่างนี้เลย แล้วเจ้าเป็นหยังบ่ล่ะ
แล้วเจ้าเป็นหยังบ่ล่ะ
โอ้ย เราพากย์ได้ดีครับมื้อนี้ บ่มีพลาดเลย
บ่มีพลาดครับ บ่มีพลาด
สุดยอดอีหลี
บ่ล่ะ
แล้วมึงเห็นกูเป็นจังใดซั่น
เดี๋ยวแอร์เย็นๆ จักหน่อยครับ แอร์เย็นๆ จักหน่อยแล้วคอสิแห้งแล้วครับบัดนี้ <laughs> แล้วก็สิติด คือติดๆ ขัดๆ ล่ะครับบัดนี้
ที่บอก
เจ็บหม่องใดบ่
ว่า
มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนองหม่องใดอยู่บ่
มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนอง มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนองอยู่หม่องใดอยู่บ่
มันมีสองอยู่เด้
เนาะ
มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนองหม่องใดอยู่บ่
มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนองอยู่หม่องใดอยู่บ่
แน่ ยังมีอยู่อีก
มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนองหม่องใดอยู่บ่
มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนองอยู่หม่องใดอยู่บ่
แน่ ยังมีอยู่อีก
อยู่อีกบ่
เอา มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนองอยู่หม่องใดอยู่บ่ อ้ายว่า มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนองหม่องใดอยู่บ่
มีหม่องเจ็บช้ำเลือดช้ำหนองหม่องใดอยู่บ่
ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
ซั่นเด้เลย
โอ้ย
พ่อใหญ่สาลองเว้าอยู่
เอาแต่ยาวๆ เอาพ่อใหญ่สาเว้าดู
ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เออ ไอ้เหล็กเว้าดู
ซั่นเด้เลยเด้
ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เออ เด้ละเนาะ
เออ ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
ลองเด้ละเนาะ
เออ
เด้ละเนาะ
เด้ละเนาะ
ไอ้เยอะบ่เด้ละโล
เด้ละเนาะ
โอ้ย อยากเว้าเร็วคือจั่งพ่อใหญ่ฮีโน่เด้
เอาหยังก็คือ
แต่ว่าพ่อใหญ่ฮีโน่ลาวยังคุมโน้ตได้เด้ ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เอา
เอ
เอ
เอ มันเป็นบักใดวะ
เอาบัดนี้ เอาละครับ ตอนนี้ได้ชาเลนจ์แล้ว
เออ
เอ สงสัย
เอ
บ่ อันนั้นมันเอโพด
โอ้
สงสัย เอ
อ๋อ สงสัยในตัว เอ
เอ ได้บ่
ได้ ได้ บัดนั้นล่ะ
เอ มันเป็นบักใดวะ
เอ ให้มันจบก่อน
เอ มันเป็นบักใดวะ
เออ
เจ้าจื่อหน้ามันได้อยู่แม่นบ่
เจ้าจื่อหน้ามันได้อยู่แม่นบ่ ลับ สิมีปัญหาหลายแท้เดี๋ยวนี้
บ่ ได้เลย
ยังไม่ถึงจังหวะลิ้นรัว
เออ ลิ้นรัวเลย
เอ้า ไทบ้านดอนแคนเขาฝังเจ้าแล้ว
บ่เว้าเอาเตือนโหดๆ
นั่น ไปเด้อครับ
คันข่อยบ่เฮ็ดจังซี่หั่นบ่ ไทบ้านดอนแคนเขาฝังเจ้าแล้ว
คันข่อยบ่เฮ็ดจังซี่นั่นโอ้
เอาไหม ยัง เจ้าฮู้บ่ คันข่อยบ่เฮ็ดจังซี่นี่ ทัก
ทางบ้านดอนแคนเด้อ
เจ้าฮู้บ่
เจ้าฮู้บ่ คันข่อยบ่เฮ็ดจังซี่น่ะ
เจ้าฮู้บ่ คันข่อยบ่เฮ็ดจังซี่น่ะ ไทบ้านดอนแคนก็
ทางบ้านดอนแคนเขาฝังเจ้าแล้ว
ทางบ้านดอนแคนเขาฝังเจ้าแล้ว
เออ โอ้ เริ่มโหดสินะ
โอ้ย เปลี่ยนดันกันอยู่เรื่อยเลย <laughs> มันบิวนะว่านั้นเปลี่ยนดันกันอยู่เรื่อย <laughs> ขุดหลุมมา <laughs> ว่าจังได๋ของ
เขาแฮ่งบอกให้ขุดหลุมไว้พุ้นตั๊ว
เขาแฮ่งบอกให้ขุดหลุมไว้พุ้นตั๊ว โอ้
เจ้าบาดนี้
บ้านดอนแคนสิได้มา บ้านดอนแคนสิได้มา สิได้ สิได้ สิได้
สิได้นำมาฝังเจ้าบาดนี้
บ้านดอนแคนสิได้มันนะ สิได้
บ้านดอนแคนสิได้นำมาฝังเจ้าบาดนี้
บ้านดอนแคนสิได้มานำ สิได้นำ สินำ สินำ
มันต้องเฮ็ดมือไว้
สิได้นำมา
เออ
เออ
บ้านดอนแคนสิได้นำมาฝังเจ้าบัดนี้
บ้านดอนแคนสิได้นำมาฝังเจ้าบัดนี้
นั่นเห็นบ่
เออ ง่าย
เอาย้อนว่า
บ่คือเก่าย้อนว่า
เขาสิฆ่าเจ้าของ
เขาสิมาฆ่าเจ้าของ
หรือบ่คือเก่าย้อนว่า
หรือบ่คือเก่าย้อนว่า
ผลประโยชน์ที่ซุมเจ้าสิได้หั่นมันบ่คือเก่า
ผลประโยชน์ที่หมู่เจ้าสิได้นั่นมันบ่คือเก่า
ผลประโยชน์ที่ซุมเจ้าสิได้หั่น
ผลประโยชน์ที่ซุมเจ้าสิบ่ได้นั่น
สิได้ฮะ
ผลประโยชน์ที่หมู่เจ้าสิได้นั่น
เอาดีนะเฮาแบบเว้านิ่งๆผลประโยชน์ที่ซุมเจ้าสิได้หั่นมันบ่คือเก่า
ผลประโยชน์ที่หมู่เจ้า
ที่ซุมเจ้า
ผลประโยชน์ที่ซุมเจ้า
ผลประโยชน์ที่ซุมเจ้าสิได้หั่น
ผลประโยชน์ที่ซุมเจ้าสิได้หั่น
มันบ่คือเก่า
มันบ่คือเก่าโอ้มันเป็นคำสละคึบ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 สู้ตายครับสู้ตาย
เพิ่นสาดับไฟนี่ปึ๊บนี่สุกเบิดเลย
อาหารเด็กทีมงานครับพี่น้อง จากผู้สวยเล่ซื้อมาว่าซั่น
แม่นดีบ่เดี๋ยวนี้
ผู้สวยเล่เราไปเอามาว่าซั่นแม่นบ่เนาะนะครับ สาวราตรีนี่
ครับ
บ่มีหยุดยั้งครับ
เดี๋ยวเฮาเตรียมมุกไว้ก็ได้
พี่น้องเอ้ย
มามามาพี่มาย่ำน้ำเขาอ้วน
เป็นการเด้อครับ
คุณว่างๆผมก็สิเขียนไว้
หมอลำ
เขียนไว้
ทั้งอันหมอลำจันหอมก็เอาน้ำเขาครับ
มันเป็นคักคักคักจังเดียว
ทั้งพุ่นสาวแน่นบ่ปากบ่เว้าครับ
ครับ
สาวผ้าสาวผ้า
เออสาวผ้า
ตีหนึ่งตีสอง
อันนี้ก็สาวโอ้บ่แม่นยายของ
สาวอยู่แต่30 ปีขึ้นหลัง
30 ปีขึ้นหลัง
เขาคือ
อันนี้ก็ผู้บ่าวครับผู้บ่าวซ้ำหน่อยโอ้ยครับ
เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว
เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วครับพ่อยังเหี่ยวพ่อยังเหี่ยวครับพี่น้องพ่อยังเหี่ยว
เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว
พ่อยังเหี่ยวเราบ่กินอาหารเด็กครับ
เอิ้นชื่อพ่อเหี่ยวนี่ เป็นชื่อที่มาจากสายาหรือมาจาก
อันนี้ อันนี้บ่าวเป่า
อันนี้ ครับสวัสดีครับ
ครับบ่าวเป่าครับอาจจะเหลื่อมตาในจังหน่อยเด้อเปิดแฟลชนะครับอันนั้นทั้งผุนสาวกุหลาบบ่ปากบ่ติ่งครับมีแต่
ครับ
ได้ที่แล้วค่ะ
ได้กินอย่างเดียว
เดี๋ยว
เราเป็นคนเชียมตัว
เราเป็นคนเคียมเดี๋ยวว่าท่านโม
ว่าแต่มันเปลี่ยนสีก็กินได้แล้วนะอย่างบ่ทันหมู
ครับผมไม่มั่ง
เปลี่ยนคันเป็นสีขาวๆนี่แสดงว่าสุกแล้วได้พี่น้องเออ
มันอืดแน่นอน
สุกแล้วว่าท่านหยิบขึ้นมาเลือดย่อยสดๆอยู่ภาษาเปิดแฟลช
ย่ามเด็กทีมงานครับพี่น้อง
เอาตั้งแต่เนื้อดิบยังกินเนาะภาษาหมูดิบซื่อ
ว้ายหมูดิบโตด
หมูดับเด้
เด้แก่คือเจี๊ยบปีนเด้
หมูดับมาก็แก่เลยเคาะสองสามเทื่อกันแล้ว
โอ้
เปลี่ยนละ
อันนี้ยายคองมา
สาราตีเนี่ยหูดับเพื่อนเด้
ครับพี่น้อง
ต้องต้มหัวเป่าคือเจ็บปี
ยายคองเรามาผากสปอร์ตแต่ว่ายังบ่แล้วเพิ่นว่า
เครื่องล้วนก่อน
เครื่องล้วนก่อนเนาะ
มื้ออื่นเดี๋ยวสิมาแก่ใหม่
เออมื้ออื่นมาแก่ใหม่
แต่ว่าผมสิแก้มื้อนี้ล่ะ
บ่ แก้
แก้บังน้อยหรือแก้บังใหญ่ แก้ฟองบ่แก้ดอก บังน้อยบังใหญ่ก็แก้บ่เป็น
พี่น้อง
ก็วิน
กินเดิกนำกันครับพี่น้องครับ
ใส่บ่
เนี่ย สุกแล้วครับ
นั่น
เอา
โอ้
ใบตองคือบ่ออก
เว้ย กระดาษว่าออกได้นั่น
โอ้ กระดูกอ่อนมันแหม
ไปการเลย หีดเอา
อันมายิ้มเด้ อันลงไปหาฟืนซื่อ
อ๋อ หาฟืนมาใส่อีก
โอ้ย
ครับพี่น้องครับ กินเดิกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ย ตอนบักใหญ่อีหยังอันนั้นน่ะ สาวราตรีอีหยังอันนั้น ฮะ ปลาหมึกใหญ่
ปลาหมึกธรรมดาเด้
ปลาหมึกใหญ่
ปลาหมึก
ว้าย มันใหญ่แฮง
โอ้ย มันนั่งอยู่ นั่งอยู่ มันยังคง
พี่น้อง ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ